มาฉีดยางัวให้ข่อยแน่ว่าซั่นสองมื้อมาอีก มาอีกแน่เอาเพราะว่า
โอ้ยน้ำนมมันแห้งนี่เนาะ
มาอีกแน่โอ้ยป้าเอ้ยบ่แม่นเจ้าบ่ให้มันกินหญ้าบ่แล้ววะ
แต่หมู่บ้านไว้นม
เราเคยเฮ็ด
อือเคยเฮ็ดมันก็จังซั่นตั่ว
ผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้เด้
อืม
นี่ดีขนาดเราชำนาญ
บ่
แล้วอีกก็เบิ่งไว้บัดเทื่อนก็เฮ็ดกับลุงจอยลุงจอยนั่นเจ้าก็เป็นผู้บีบมา
มันยังเกือบ
เออ
บ่แล้วเทื่อมันบ่ทันอันนั้นอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยืนด้วยกันยืนด้วยกัน
เต็มไว้เนาะมันจังหัวแต่บีบบังหัน
ได้สามขวดเลย
สามขวดละเด้
บ่แล้วเราบีบบังหันคือเต็มไว้
นมแต่เมื่อวานเนาะ
อืมเป็นบ่ของข่อย
มันน่ะ
ป้อนป้อนวันป้อนลูก
อย่าอย่า
ป้อนวันป้อนลูก
เดี๋ยวหัวออก
เกิดมาแล้วจะเลี้ยงมันไว้แล้ว
อืม
กลัวสิสมทิศที่เทือเว้ย
อืมสมพันธุ์หนึ่ง
เจ้าของงัวจนนายมัน
เบ้อเพิ่นเพิ่นกิน
แต่เราเอาเงินนำแต่ว่า
มันก็จักดูดอยู่ตัว
ดูดดูดอยู่เด้อล่ะ
ดูดจูดๆอยู่
หิวแล้ว
ข่อยก็บ่ได้อันนั้นเด้ตอนนั้นก็บีบเอาแนวนี้แหละบางเทื่อมันก็ลุก
แต่ว่าเบิดมือเว้ย
ของอีติงก็นอนเอเล่อยู่คือกัน
ขึ้นกิน อืม
วันนี้เพิ่นเมื่อหน้าเพิ่นยังตอด
ตาเพิ่นจนอันน่ะเพิ่นเมื่อยหิวนมเนาะแม่ใหญ่
อืม
ตาเพิ่นว่าจนอันนั้นมันมันเมื่อยหิวนม
ยืนดีๆยืนดี
อยู่
เทื่อนั้นก็บีบไว้ให้เลานำ
อยู่เตี้ย
บีบบีบไว้ให้ให้เลาจักขวดหนึ่ง
ๆบอกว่ามึงอยู่ไปเลย ให้มันกิน
บ่เดี๋ยวมันก็กินเอง
อีกอีกขวดหนึงแล้วกันให้มันครบตามกำหนดมันซะก่อน
มันจักดูดมันก็สิไปอมดูดนั่นน่ะ
บ่คืออันบ่กันบ่กินมื้อแรกเขาจังเฮ็ดใหม่อีก
เออ
เดี๋ยวคำบัดจังใดจังสิโทรหาอีกบ่จักเอ้ยโทรหาแต่ว่านนะใคร
อืมแม่น
แม่นอยู่
แต่ว่ามันมันแล่นหาดูดอยู่ได้แต่ว่ามันดูดมันเป็น
มื้อวาน ข่อยบ่จักข่อยก็
มันใจได้บ่ให้ฟัง
อึ้งแต่กับอัน อันพ่อพ่อ
ก็บ่จักคือกันนั่นล่ะข้อยก็จักแต่ว่าเลาว่าแม่นเลาสีดแต่ยา
ฮะ
ว่าแม่นเลาสีดแต่อันนั้นงัว
ของของป้าหน่อยเขาก็เฮ็ดอยู่นะอาทิตย์หนึ่งเว้ย
อืม
แม่นติ
นี่แล้วไปได้น้ำปลาหน่อย
อืม
เออก็เบอร์เอาน้ำเพิ่นล่ะบัดนี้
เจ้านี่แล้ว
อืม
เบอร์บ่ติด
เออเบอร์ตัวนั้นโทรศัพท์
อืม
หิวบ่
ยืนดีๆลูกยืนดีๆอีกอันหนึ่งก็พอ
อยู่ดีๆ
ยืดตรงๆบีบขาแล้วบัดนี้
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
เอา
เดี๋ยวจะส่ง
อืม
โอ้ย
โอ้ยเก่งล่ะ <laughs> ได้กินนมสามขวด
แล้วก็โยงคงเข่งอะให้มันกินให้มันครบแล้วยังวะ
อย่าแกล้งบ่ลูก นอนมา